สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยข่าวของควันหลงระหว่างเอเวอร์ตันกับหงแดง Liverpool ค่ะ ถึงแม้ว่าเกมจะแข่งจบไปแล้ว สอง วันนะคะ แต่ก็มีประเด็นให้พูดถึงค่ะ เมื่อทางด้านของเอเวอร์ตันนะคะ ได้ส่งคำร้องต่อคณะกรรมการผู้ตัดสินอาชีพนะคะ ให้ชี้แจงถึงจังหวะที่โจเอลมาติปเข้าปะทะกับแอนโทนีกอร์ดอน ในนาทีที่ สาม ในเกมที่หงแดง Liverpool เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันค่ะ ทางด้านของเอเวอร์ตันนะคะ ยังรู้สึกคาใจถึงจังหวะนี้ว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ได้จุดโทษ เลยต้องการให้ทางด้านของคณะกรรมการผู้ตัดสินอาชีพเนี่ยได้ออกมาชี้แจงในเรื่องดังกล่าวค่ะ ข่าวต่อไปข้ามฟากมาทางด้านของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ ที่จะมีการแข่งขันกันในคืนนี้เวลาตีสองตามบ้านเรา คู่บิ๊กแมตช์ในเกมวันนี้นะคะ นั่นก็คือทางด้านของเรือใบ ManchesterCity เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดค่ะ ที่จะทำการแข่งขันกันในนัดแรกในรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ ทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ออกมากระตุ้นลูกทีมค่ะว่าอย่าสนใจประวัติศาสตร์ของทีมค่ะ เพราะว่าถ้าหากสนใจประวัติศาสตร์ของทีม ทางด้านของ ManchesterCity ก็จะไม่มีทางเอาชนะ เรอัลมาดริดได้เลย เพราะว่าทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยมีประวัติที่ยาวนานนะคะ เป๊ป กวาร์ดิโอลายังได้ออกมาอัปเดตความพร้อมของลูกทีมด้วยค่ะก่อนเกมนะคะ ว่าเขาเนี่ยอาจจะหมดสิทธิ์ใช้งานกองหลังอาชีพนะคะ เนื่องจากว่าทางด้านของสโตนแล้วก็ทางด้านไคลวอลเกอร์มีอาการบาดเจ็บซึ่งไม่น่าจะหายทันสำหรับเกมนี้ค่ะ ข่าวต่อไปค่ะฝากมาทางพรีเมียร์ลีกกันบ้างค่ะ เมื่อคืนค่ะทางด้านของคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะคะ คู่นี้ต้องบอกว่าสู้กันได้อย่างสนุกนะคะ โดยเฉพาะในครึ่งหลังค่ะ เจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซนะคะ เปิดเกมบุกใส่ทางลีดยูไนเต็ดได้อย่างเมามันมากเลยค่ะ แต่สุดท้ายนะคะก็ไม่สามารถเจาะเกมรับของลีดยูไนเต็ดได้ค่ะ สุดท้ายจบเกมไปแบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งแต้มค่ะ ข่าวต่อไปนะคะยังคงอยู่ที่เรื่องของคริสตัลพาเลซอยู่ค่ะ แต่เป็นคริสตัลพาเลซกับหงแดง Liverpool นะคะ มันมีการยืนยันออกมาอย่างทางการแล้วค่ะว่าหลังจากจบแมตช์แดงเดือดที่ไทยในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะคะ หงแดง Liverpool แล้วก็คริสตัลพาเลซเขาจะลงทำการอุ่นเครื่องกันในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ โดยจะมีการจำหน่ายตั๋วนะคะในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหรียญสิงคโปร์ค่ะ หรือราวๆ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทไทยนะคะ ส่วนช่องทางการจำหน่ายนะคะ เดี๋ยวติ๊กจะเอามาแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ยังไงก็ใครอยากจะไปเดินทางไปเชียร์สองทีมนี้ก็ไปชมกันได้ค่ะ เพราะราคาตั๋วคือถูกมากๆเลยค่ะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ที่ขอปิดท้ายด้วยข่าวของหงแดง Liverpool ค่ะ ทางด้านของเนโกวิลเลียมนะคะ ดาวรุ่งของหงแดง Liverpool ได้ออกมายืนยันนะคะว่าอนาคตของเขากับหงแดง Liverpool ในซีซั่นหน้ายังไม่แน่นอนค่ะ เขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับหงแดง Liverpool อีกต่อไปหรือไม่ เพราะว่าในด้านของการที่จะไปเบียดแย่งตำแหน่งกับทางของรุ่นพี่นะคะนักเตะรุ่นพี่อย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ ฝากติดตาม Asia Bookie Live Thailand ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook ช่องนี้ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวว่าแอบแย้มว่าเร็วๆนี้เราจะมีการย้ายช่องทางนะคะ ยังไงก็จะย้ายไปช่องทางไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย